สามใช่ไหมคะ
อ่าระยะตัวนี้
สวนกล้วยของคุณจักรินอยู่ที่อำเภอสร้างคอมนะ
สาม แล้วถ้าสะบัดระหว่างต้นสอง
สองเมตรครับ
คะ
ระหว่างแถวคู่เนี่ย
จังหวัดอุดรธานี อันนี้เป็น
ไม่ใช่สองเมตรเหมือนกันครับ
แล้วฉะนั้น
เป็นสั่งทำพิเศษเนาะ
อันนี้จะช่วย
อันนี้เป็น silver เคลือบข้างบน
คือเราคือว่าแก้ปัญหาแก้ปัญหา
แกบอกว่าน่าจะน่าจะสั่งทำ
อ่า เราไว้รุ่นที่สองไปจนถึงสามสิบรุ่นเนี่ยทำได้
พิเศษนะคะ ป้องกันกำจัดวัชพืชได้
มาจะไว้หน่อแล้ว
ไว้หน่อรุ่นสองเป็นต้นไปได้
น่าจะควบคุมความชื้นด้วยได้ไหม
ของความชื้นแต่ว่าจะช่วย
รักษาได้ไหมคะ กับวัชพืชเนาะ ควบคุมความชื้นเนาะ
ค่ะมันจะ
อืม
ใช่ค่ะ
มันก็จะ
แล้วก็ยังมีก็คือเรื่องของลม
เหมือนกับว่ามันจะลด อุณหภูมิได้ หรือว่าถ้าร้อนเกินมันก็จะปรับ
ลมจะทำให้เรื่องลมทำให้ต้นมัน
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาก
ปรับอุณหภูมิ
แล้วก็ถ้ามันหนาวๆอย่างเงี้ย
จะแก้ได้ไหม
มันก็จะช่วย
มันจะช่วยรักษาความ อุณหภูมิให้กับ
ตัวนี้มันจะช่วยให้แสงเราเนี่ย
ให้กับตรง พื้นที่เขานะคะ
เยอะขึ้น แล้วก็ข้างในถ้าเราเข้ามาเนี่ย
อืม
ข้างในนี้อุณหภูมิจะสูงกว่าข้างนอกประมาณห้าห้าองศา
อันนี้ก็สามารถเหยียบได้
ข้างในนี้นะ
อ่า
ฉะนั้นในหน้าหนาวเนี่ยกล้วยเราจะไม่ชะงัก จะมีปัญหาเรื่องไหม้นะครับ
อืม อืม
อันนี้นะครับอุณหภูมิเราจะสร้างคาร์บอนที่อยู่ในรากในประมาณห้าองศาเพิ่มขึ้น
อืมคาร์บอนที่เรา
จำนวนต้นก็เหมือนระยะสองคูณสี่เท่าๆกันเพียงแต่ขยับให้มันเท่านี้เพื่อช่วยแก้ปัญหาหนึ่งสองสาม
อ่าเท่ากันเท่ากัน เท่ากัน อ่า
อืม
นะก็ต้องตอบทีนี้เรื่องระบบอย่างที่บอกว่า
ครับผม
เวลาเราตัดเสร็จเราวางไว้ในแถวนี้ใช่ไหมคะ
อ่าเรื่องของใบ
ตัด ตัดแต่ง
อ่าเริ่มตั้งแต่ห้าเดือนขึ้นไปเราเริ่มตัดแต่งหน่อ
อ่า อ่า โอเค
อืม
อ่าห้าเดือนเนี่ยเริ่มเริ่มตัดแต่งหน่อตัดแต่งใบแล้วก็ต้องเก็บใบแล้วก็หน่อ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ไว้ในช่องหนึ่งเมตร
ช่องนี้
อืม
ฉะนั้นเมื่อเมื่อเวลาเราวางตัวนี้สปอร์พวกที่อยู่ในใบเนี่ยเยอะขึ้น
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ตัวน้ำผึ้ง
ค่ะ
นะครับปล่อยในเรื่องของไซโครมาแล้วก็
อืม
บี เอส
ก็จะจะให้ใช้ย่อยมีการย่อยสลายมากขึ้นใช่ไหมต้องคือต้องคุยกันแบบให้เข้าใจถูกก็ถูกผิดก็จะได้ปรับคำพูด
เข้ามาช่วย ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
อย่างเขาบอกว่าเขาจะมีอะไรมาเอาแล้วใบที่เป็นโรคเรายังใส่ลงไปในนี้เหรอเนี่ย
ถูกต้องครับ
มันจะต้องมีคนพูด
ใช่ครับฉะนั้น
อ่ะ ทีนี้เราเอาออกไหมเอาไปทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยเราต้องพูดนะ
อ่า
จริงเท็จประการใดให้เขาพูด
ครับ ใช่ครับฉะนั้นในในการปฏิบัติเนี่ยตัวใบแล้วก็ลำต้นเราทิ้งอยู่ในนี้ทั้งหมดเพราะว่าเราต้องการปรับปรุงดินต้องคืนให้เขา
อืม อืมอืมอืม
อ่าค่ะ
นะครับแล้วก็อีกส่วนนึงก็คือการควบคุมวัชพืชเพราะว่า อ่าพลาสติกอยู่ในส่วนหนึ่งเมตรเนี่ยเราเอาออกเมื่อตอนห้าเดือน
อืม
ค่ะ
ทีนี้ในแปลงตัวเนี้ยมันจะเริ่มคุมวัชพืชได้ฉะนั้นใบ
อืม อืม
เราก็ต่างๆเราคุมวัชพืชด้วยแล้วก็
อืม
อ่าตัวไตรโคโรมาหรือตัว บี เอส นะครับ มันต้องอาศัย
อืม
แสงในการพรางตัวนี้เขาเขาก็อยู่ตรงนี้ได้
อืม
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 ที่จริงที่จริงถ้าเราบอกว่าถ้ามันเป็นถ้ามันเกิดโรคจริงๆเราก็ตัดเอาออกไปทำลายข้างนอกงี้ก็ได้
ร่มเงาร่มเงา
อย่างนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ไหม ยกเว้นว่าใบแก่ใบล่าง
<laughs> โอเคครับ
สมมุติว่าไม่เขาอาจจะถามว่าถ้ามันเป็นโรคแต่ในเป็นโรคจริงๆต้องตอบอย่างนี้ก็ได้ว่าถ้ามันเป็นโรคจริงๆแล้วเราก็ออกเลยไงนั้นเ
ครับ มีปัญหาเรื่อง
ไม่ค่อยมีโรค
พียงแต่ว่าที่อันนี้ก็คือส่วนแบบเป็นใบล่าง
ครับ
มันจะมีกรรมการเพราะว่าเขาไม่เฉลยเราไง
รักษาโรคนะ
อืม
งานที่เราทำทุกทุกอย่างเนี่ยเราเน้นป้องกันโรค
อืม อืม อ่า
อืม
ต้องให้ให้ให้
ใช่
จะไปลักษณะอย่างนี้
ตัดแต่งเพื่อให้มันโล่งโปร่งให้มันนี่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 ถ้าปกติจะต้องเหลือใบกี่ใบอะไรเงี้ยจาก
ครับ
ยอด
ให้เยอะที่สุด
ค่ะ
นะครับเพราะว่า อ่าหนึ่งก็คือกล้วยของเราเน้นก็คือเนื้อจะแน่น
อืม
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 นะฮะในการสะสมอาหารก็คือต้องเน้นตัวนี้ตัวสร้างใบ
ทีนี้ ทีนี้สมมุติไว้หน่อ
ต่ออันนี้ก็คือประเด็นนะครับ ถ้าเราไปดูแปลงตัวต้นแบบเนี่ยเรา
ค่ะ
ตัวนี้มันจะขยับชิดเข้ามา
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเมื่อก่อนที่ความผิดพลาดที่ผมตัดสินใจคือว่าผมไว้หน่อตัวด้านสามเมตร
ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็ไว้สามเมตร
อืม
ทีนี้เขาก็ขยับมาเรื่อย
ค่ะ
นะครับฉะนั้นตัวนี้ก็ตั้งแต่ปีหกสาม หกสาม หกสี่ต้นมาที่แนะนำสมาชิกก็คือไว้หน่อด้านสองเมตร
โอเค
อืม
อืม
นะครับ เราจะไว้สองเมตร
อืม
นะครับ การไว้หน่อนี่คือไว้ตั้งแต่กล้วยเริ่มตกเครือแล้วก็ไว้หน่อ
ค่ะ
อืม
นะครับ จะไว้หน่อตอนที่กล้วยตกเครือ
อืม
นะครับเราถึงจะไว้หน่อได้
การการทำแถวคู่นี้ดียังไงคะ
อ่าตัวนี้ดีคือหนึ่งนะครับ ต้นจะไม่สูง
อืม
รุ่นที่สองต้นจะไม่สูงมาก เพราะว่าถ้าเราทำสองคูณสองเนี่ย การควบคุมโรคในในหน่อรุ่นที่สองควบคุมไม่ได้
อืม
เพราะว่าแสงไม่ลงมาอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเราเก็บไว้ตรง
อืม
โล่งโปร่ง
สามเมตรตัวนี้แสงเข้ามาแล้วก็มีพลาสติกคลุมเนี้ยมันก็สะท้อน
อืม
ตามตามหลักของ
แสงได้
จี เอ พี เลยเนาะ
อืม ๆอืม
มีการตัดแต่งทำให้โล่งโปร่ง
ครับ ครับประมาณนี้
อืม
ไม่มีลมระบายอะไรเงี้ย
ครับใช่ครับ
ไม่เกิดเชื้อโรคไม่การสะสม
แล้วแล้วถ้าเป็นฤดูร้อนตรงพลาสติกตรงเนี้ยจะช่วยยังไงคะ
อ่าฤดูร้อนถ้าอุณหภูมิตัวนี้เพิ่มขึ้นอีกประมาณสามองศา เราใช้ตัวน้ำพุ่งเข้ามาช่วย
อืม
ในการเรื่องของคลายความร้อนนะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงกว่าสามสิบเก้าองศาตัวนี้ก็ช่วยได้
อ๋อ อืม
นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ส่วนสำคัญก็คือสายน้ำหยดนี้เรายังอยู่นะ สายน้ำหยดสอง สองเส้นข้างเนี่ยเรายังปล่อยยังปล่อยตลอด
อืม
นะฮะตัวนี้ก็สามารถทำความชื้นโดยรอบได้ การให้น้ำเรา ตัวนี้ผมตั้งความชื้นไว้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ถ้าความชื้นต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องเขาก็ทำงาน เขาก็ปล่อยน้ำเข้ามาประมาณนั้น ถึง ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตัดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เก็บความชื้นในตัวนี้ประมาณแค่
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้า ถ้าตั้งแต่ตัด ตัดปลีนี่จนถึงตัดเก็บเกี่ยว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบ
กล้วยที่เราทำส่งออกใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองเดือน
อืม
สองเดือน อ่า ประมาณ หกสิบห้า วันนะฮะระบบตัวเนี้ย
อืม อืม นิดๆสองเดือนนิดๆอืม
อ่าหกสิบห้าวันแต่ถ้าเป็นตัวเซเว่นเราก็ใช้อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ วัน แก่นิด
อืม
ๆนะครับ มันจะเพิ่มน้ำหนักได้เยอะกว่า
ถ้าถ้าเผื่อเขาถามว่าสัดส่วนส่งเซเว่นกับส่งออกเนี่ย
นะครับ ตอนนี้ในกลุ่มของเราทำเซเว่นปีนี้นะครับ ส่งในเซเว่นเยอะกว่าส่งออก
อืม
อืม
เพราะ
นะครับแต่เมื่อปี หกห้า
เพราะ
นี่เราส่งออกเยอะกว่าในเซเว่น
เพราะเพราะอะไร
อ่า ปีนี้ความต้องการในประเทศเริ่มขยับขึ้น
อืม
นะครับ แต่ถึงปีหน้าเนี่ยก็เริ่มนิ่งแล้วฉะนั้นเมื่อนิ่งแล้วเราก็ส่งออกเยอะกว่า
ลดค่าขนส่งเนาะอืม อืม
ที่อยู่ในประเทศ
ไม่แล้วแล้วรายได้ต่างกันไหม ส่งเซเว่นกับส่งออก
อืม ของสมาชิกไม่ต่างกันนะ แต่ว่าเราเพิ่มโอกาสหมายความว่า อ่า ในเซเว่นน่ะ เราใช้กล้วยแค่ประมาณวันหนึ่งอยู่ที่ ห้า ตัน เซเว่นนะฮะเราใช้ห้าตัน แต่ถ้าเกินห้าตันแล้วเราก็ส่งออก
อืม
ฉะนั้นในงานส่งออกเนี่ยแก็บเรายังกว้าง
อืม
ประมาณนั้นครับ
อืมยังมีคนลูกค้าอีกเยอะที่ส่งออก
ยังอีกเยอะครับ
แต่ว่าเขาส่งออกนี่มันก็จะลูกโตหน่อย
อืม
อ่า
แต่ถ้าเซเว่นนี่ลูกเล็กก็ได้
ไม่ครับอย่างนี้ครับ กล้วยเรา เราใช้กล้วยตั้งแต่ส่งออกนะครับ เราใช้ร้อยสิบกรัมเซร้อยสิบกรัมเป็นกล้วยเกรดเอ
อืม
แต่กล้วยในเซเว่นนะครับ ถ้าร้อยถ้าร้อยยี่สิบกรัมเป็นกล้วยเกรดเอก็คือแพ็คแพ็คเดี่ยว
อืม
แต่ถ้าแพ็คคู่ก็คือหนึ่งร้อยกรัมถึงร้อยสิบกรัม เป็นแพ็คคู่นะครับ
อืม
ประมาณนั้นฉะนั้นกล้วยที่เราเน้นก็คือว่าที่เราจะทำจากนี้ไปก็คือเน้นทำไม่ลูกใหญ่มาก
อืม
สักร้อยห้าสิบกรัมที่เราคุยกันนะแต่ว่าทำยังไงให้มีจำนวนประชากรหลายลูก
อืม อืม อืม
ต่อหวีต่อเครือ คือจากปกติการทำกล้วยคือหวีหนึ่งประมาณสิบสี่ลูก แต่ของเราที่จะทำตอนนี้ประมาณยี่สิบสี่ลูก
อืม
ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็น้ำหนักความสูงไม่ค่อยสูงมาก
อืมอืม
ช่วงเดือนกุมภาวันต้นเดือนที่กรรมการจะลงมาวันที่สามเนี่ยค่ะ มันจะพอเห็นเครือไหมคะ
อาจจะมีสักสองเครือฮะ <laughs> อาจจะมีนะที่นี่นะ แต่ว่าไปแปลงข้างนอกนะมีนะฮะก็เลยว่าอาจจะได้ดูแปลงไหนดีก็คือคือขอคำปรึกษาด้วย
อืมอืม